จนกว่ามันจะขึ้นบอกว่าให้ restart
สวัสดีครับ
อะไร take my take and file อะไรสักอย่างหนึ่ง
สวัสดีครับฟู
อืม
สวัสดีครับฟู
ถ้าว่ามันลงไม่ได้ผมก็จะลบทิ้งนะ ง่ายๆเลยอะ ถ้ามันลง
อ๋อ
Windows 11 ไม่ได้ผมก็จะลบทิ้งแล้วก็ให้ร้านลงแทน
ไปแล้วไปรีวินโดว์อยู่ นั่งรอเขาเนี่ยแหละ
สวัสดีครับฟู
เมื่อกี้เสียงเพื่อนผมครับเชื่อผมสิ มันไม่ใช่เสียงผมนะ <laughs> จริงมันเสียงเพื่อนผม ผมอัดเสียงเพื่อนผมมาอีกทีไงแล้วก็มาเปิดให้ฟังไง อีกทีเหรอเดี๋ยวผมเรียกเขา เดี๋ยวผมไปเรียกเขานิดนึงนะ
สวัสดีครับฟู
เห็นไหมเสียงเพื่อนผม
สวัสดีครับฟู
เห็นไหมเสียงเพื่อนผมเนี่ย <laughs> อยู่ยากจริงๆ <laughs> เอ้าคุณไม่เชื่อเหรอเสียงเพื่อนผมจริงๆนะ เสียงเพื่อนผมน่ารักปะ เนี่ยน่ารักปะ อันนี้ อันนี้เสียงผมจริงๆอันนี้เสียงผมแต่เสียงเมื่อกี้เสียงเพื่อน เชื่อผมสิ สวัสดีสวัสดีครับ เสียงผมจริงๆผมบอกแล้วไอ้เสียงเมื่อกี้เสียงเพื่อน ไหนเพื่อนเพื่อนผมไปแล้วครับ เพิ่งออกจากห้องเมื่อกี้ มันจะไปหาอะไรกิน จริงๆคุณไม่เชื่อเหรอ ผมพูดจริงคุณเชื่อผมสิ ผมไม่กล้ามันเสียอย่างนี้หรอกเชื่อผมดิ มองเออมองมอง อาหวังมันอ่ะ โอ้ แค่นี้ยังค้างเลย อ๋อรู้แล้วทำไมค้าง เปิดวูว่าไว้นี่เองยังไม่ได้ออกวูว่าเลย ไม่ดีกดออกแล้วนี่หว่ามันยังไม่เคย stream อ๋อ อ๋อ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 รู้แล้ว ไม่มีอะไรเมื่อกี้ผมแค่ค้างเฉย เปิดเกมมาไว้อะ เลยค้าง
สวัสดีครับฟู
เห็นไหมเพื่อนผมมาเนี่ย
สวัสดีครับคุณลาเนีย
เห็นไหม เพื่อนผมจริง
สวัสดีครับฟู
ไหมบอกแล้ว ไม่ใช่ผมหรอก คนละคนกัน ไม่เชื่อถามคนเซนเลย <laughs> จะเป็นใคร เป็นคนแปลกหน้าที่ผ่านมาแถวนี้ เป็นคนที่มาจากเมืองลับแล เจอบ่อยแล้วแต่ช่วงนี้ผมไม่ได้เข้าเลยนะ หมายถึงช่วงก่อนน่ะเหรอ ถ้าเป็นช่วงก่อนก็ผมไม่รู้จะทำอะไรไง แต่ตอนนี้ก็มา นั่งไลฟ์ TikTok ไลฟ์ ไลฟ์แค่3 วันอ่ะ จาก คนติดตามประมาณ70กว่าตอนนี้300กว่าแล้ว แม่งอาหวังจริงๆเลย ไม่ค่าบ้าง ให้อะไรอ่ะ ให้ใจเหรอ ถ้าให้ใจผมให้ได้นะ คนติดตามอ๋อ ฮีโร่อาหวังอาหวังแมน โอ้ บิดไปเล่นเกมดีกว่า ไว้เจอกันครับคุณ อะไรวะคุณเนี่ย บ๊ายบาย เล่นอะไร เล่นเกมครับเล่นเกม เล่น Roblox ไม่ก็ Monster Hunter ซื้อภาค Rise มาแล้วเบื่อภาค World แล้ว ลองเล่นภาค Rise สิ งั้นผมไปละ
บ๊ายบาย
ติไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
บ๊ายบาย
เออ
อ่า หาตัวเข้าไปยากจังเลยวันนี้
อ๋อ
วันนี้นะ เอ่อ อ่ะก่อดำไม่ไม่ไม่ผมปฏิเสธ ปฏิเสธสนใจไม่เอา ผมไม่ชอบแบบ เป็นป๊อปสยามละ ผมเป็นป๊อปสยามเยอะเกิน <laughs> จะว่าไงล่ะ ใช้แบบเสียงแบบเนี้ยเดินเข้าไปอ่ะมันเหมือนป๊อปสยามเข้าใจไหมคุณ แบบ handsome all the time หล่อ on the time
Handsome แปลว่าสุดหล่อ
เอ๋ <laughs> เอ๋หล่อ on the time อะ
มาโล
เอ้ยเสียงแบบนั้นมันจะดูแย่ไปนะ
มาโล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 โอเวอร์มอนตัวเสร็จไป
เฮ้ยไอเสานั่นมันกลับมาอีกแล้ว นะ อะไรอ้วกโอ้โหอ้วกแบบเอ้ย อยู่กับฝูงเพื่อนผมนี่
ให้ตายสิเอาอีกก็ได้
หล่อนะ <coughs> เออโอ้อย่างนี้ก็ได้ <coughs> วันนี้ผมแต่งตัวชิวๆนะ ชิวๆ สถานีต่อไปจะเป็นอดีตหรือกัน เอ้าหรือปิดไมค์
ใส่อะไรอะใส่อวตารเหรอ
เออ เอะจะไม่ต้องใส่เสื้อหรอก <laughs> ว่าละว่าละ <laughs> ว่าละ
ทำไมอ่ะ
คุณละ
ทำไมอ่ะชุดเรามันไม่ดีตรงไหนอ่ะ
พูดแบบนี้จริงๆทำไมมันก็จะบอกให้คุณแก้เออช่างเถอะ
ทำไมฉันต้องแก้ล่ะถ้าหากฉันโดนแบนขึ้นมาล่ะ
ผมยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง <laughs> ผมไม่รู้
เขาใช้เป็น
เขาเปิดไมค์ไม่ได้แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นผู้ชาย
หรอกนะฉันมาทำงานเฉยๆนะเขาต้อนรับพวกนายแล้วนะ
แต่ว่า
มีอะไรให้รับใช้ไหมคะ
แบบพอแล้วก็ไม่ได้มีไข้ด้วย
ก็ยังไม่พออยู่ดีอ่ะ
เฮ้ย พี่จิงโจ้
เอ๋เอ้า
อันนี้เป็นเมนูค่ะ เชิญดูให้เต็มที่เลยนะคะ
อ๋อ
เสียงเบาเหรอคะ
ท่าน
กินในนี้
ไม่รับ
เปล่าช็อกโกแลตลาวาเปล่า ยืนได้
ยินดีต้อนรับ
ขอเชิญ
นะคะ
ใช่ไหมคะนายท่าน ใช่ไหมคะนายท่าน เออ
อร่อยไหมอร่อยไหม
ไม่ทราบว่าหาที่นั่งอยู่หรือเปล่าคะ
คุณจิ้งจกหิวน้ำไหมอ่าเสิร์ฟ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 
เออให้ว่ามันด้วยหรือเปล่า พวกนายไหนอยากให้ฉัน
งั้นก็เชิญ
นายท่าน
เดินดูโบกี้ของเราได้เลย
สวัสดีค่ะคุณ Lanla เจอกันอีกแล้วนะ
อะไรมึงแบบดูเหรอ
มันติดอะไรวะเนี่ย
ถ้ามีอะไรให้รับใช้ก็เรียกได้เสมอเลยนะคะ
นั่นแหละกัน
เอ้ยคุณจะได้ต้องเอาแบบดุดันแล้วมีกล้ามเลย
เออแต่ต้องการอย่างนั้น
คุณลาล่า
อะไรเนี่ยพวกนาย
ตามผม
ฉันไม่ได้มีก้าวสักหน่อยนะ
อยากได้แบบอื่น
นะแบบไหนไหนพูด ไหนท่านอยากให้ฉันไล่แบบไหน
แบบไหนมันลืม
แบบนี้
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วเอายัดหน้าเค้กยัดหน้าชี้
เจ็บคอ อ๋อว่าไงครับคุณลาล่า
โอ้ยคุณ
อะไรนะ
เพิ่มความอร่อย
เต็มหน้าเขาเลย
สวัสดีครับสุสวยนะครับ ไปเจ็บคอฮะ ทำเสียงไปมาเนี่ยสลับไปสลับมา
ขนมจ้า
เอ๋
นี่จ้ายินดีต้อนรับ
ผมทำเสียงน่ารัก
อะไรก็อยู่
ทำเสียงน่ารักน่ารักสิ เอ๋ ยังไงวะ ให้ผมทำเสียงแบบไหนอ่ะแบบนี้เหรอ
บางอาจ
มันจะดูตลกมากกว่าเลยสิ เอ๋
แล้วก็เพิ่งเล่นด้วยอะไร
หรือเปล่าเอ่ย ดีแล้วค่ะ
อยากเห็นสาวใสๆ
เอ๋
น่ารักน่ารักแบบ
ไม่ได้แนะนำ
ไม่หลงเลย กับคำชมที่ชมไป ชมไม่หลายคนแล้วสินะ
เฉยหรอกนะต้องเป็นความจริงนี่นะ
ไม่ใช่ความจริงนะฉันไม่เชื่อหรอกนะ อย่ามามั่วซั่ว อย่ามามั่วซั่ว
แบบว่า hardcore hardcore เลยใช่ไหมคะ
โอ้ สวัสดีสวัสดีคุณหนู
จริงๆทำได้นะคะ
หาที่นั่งไหม
เสียงหาย
หาที่นั่งได้นะแล้วเรียก น้องเมดได้ตรงปุ่มนะ
แต่ว่า ตอนนี้
เอ๋ คุณลาล่าทำอะไรอยู่
ทำไมเหลือแค่อย่างเดียวแล้วเราสั่งว่าห้าอย่าง
สั่งว่าห้าอย่างคะแล้ว
ไม่ชิน
คือหายไปไหนแล้วนะ
เวลาบททำเสียงแบบนี้เนี่ย
สั่งมาก็กินด้วยกินให้หมด
ถ้ามาดูสาว
เอ๋
ไม่ได้
ได้ไหม
ก็มีไง
อยากจะสั่งใหม่ไหม
ให้ฉันป้อนเหรอ
เชื่อผมสิ
แน่นอน
ขอสักครู่
สารพัดอย่าง ได้ฉันทำตามที่นายขอเท่านั้นแหละ
เอ๋
ค่ะ บอกว่าเขาให้ได้นะคะ
มีไล่มนต์แบบไหนบ้างอ่ะ
เขาย้ายโตอยู่ตรงนี้แค่หน่อยแล้วกันนะครับ
จริงก็มีหลายแบบค่ะแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะ request แบบไหน
ทำงานอยู่ เอ๋ ขนมมาอ๋อเออ เอ๋ ยังไงวะ
ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่กลัวก็โอเคค่ะ
ขอย้าย
เอาขนมมา
มาเป็นฝั่งเลเว่น
เป็นไปไม่ได้หรอกนะ
อยากนะเนี่ยอยาก
เดี๋ยวผม
ออกไปเปลี่ยน
มาดูนะกลัวไหม
แล้วดูหน้าดิ
พูดดังๆไม่ได้
หน้าเขาอยากได้
อ๋อ
ดูก่อนเลยค่ะ
เอ๋
คนอาจจะ
ต้องขนเหมือนต้องขน
สาม
ให้โตนี้
ไม่น่าได้นะคะตอนนี้มีอยู่สองคนค่ะ
เข้าไปเถอะนะ
มาเริ่มกันเลยแล้วกัน
รู้ได้ไงผมชอบอันนั้น
สุดหล่อบอกฉันก่อนนะ
แล้วใจไม่ใช่ว่านายท่าน
คนเดียว
ทำแดกไอ้โกแล้วกัน
ใช่
ไม่เอายังไม่อิ่มเลย
นี่ค่ะน้องเมย์จะได้น้องเมย์จะได้ไม่ต้อง
Lanla บอกว่าหรือว่าขนมปัง
สาวไม่แปลกก็คือผู้ชายที่แปลก
ไม่ต้องมอง
แต่ถ้าเรายังไม่กินกล้ามเขาก็จะออกแล้วเนี่ย
งั้นก็เอาลูก
สนใจไหมจ๊ะ
งั้นให้เรเว่นเป็นคนถ่ายไอ้
กินข้าวไป
ลูกปั้นโมเดลแล้วก็ให้คุณไอโกะดีกว่าไหม
ทำไมเรา
ฉันเป็นเมดนะเว้ย
ขนมปังด้วย นี่เลยค่ะเชิญรับประทานได้เลยนะคะ
ดูแปลกๆป่ะวะ น้ำมันขึ้น
สวัสดีค่ะนายท่าน
แบบเหมือนแบบ
ถ้าทำโมเดลเสร็จแล้วแล้วก็ให้คุณเรเว่นไปถ่ายรูปผลงานผมแล้วก็ส่ง
อะไรใช่ไหมวะ
เฮ้ย
หวังว่าเธอจะชอบนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้เหรอฮะ
กินมานี่ว่า
หวังว่า
จ้าซีโอมาจ้า
ผมทายตลอดผมทายตลอด
จุกแล้ว
ผมเอา อันเอาที่
แล้วก็
เรเว่นขอแล้วที่ขึ้นมาตัวหนึ่ง
ฉันจะจับนายเข้าคุก
ขอเมนูหน่อยขอเมนูหน่อยครับ
อะไรครับเนี่ย
สวัสดีนะคุณมิกไน
สวัสดีคุณ Lanla 2D มีอะไรให้ผมช่วยงั้นเหรอครับ
โอ้ยทำไมขนมปังเต็มไปหมดเลยล่ะ
ฉันขอเองแบบเหมาหมดครับ
กินด้วยสิเหมาแล้วกินด้วย
ไม่ได้ ไม่ได้ ขอผ่านแล้วกันนะ
ไม่กินเหรอ เอ้า
พอดีจะทำโมเดลทำจากขนมปังแห่งนี้ครับ
นี่เต็มไปหมดเลย
มันได้ที่ไหนกันเล่าสั่งมาก็ควรจะกินไม่ใช่หรอน่ะนะให้น่ะนายท่านน่ะ
เอ๊ะมีอะไรบ้างนะ
เอาโดน
มีแค่เฉพาะผมที่ทำโมเดลเองครับ ผมได้ขอจาก บอสแห่งนี้ได้ครับผม
โทรศัพท์ไป
ถ้าไม่รู้ลองสั่งกุหลาบพีชก็ได้นะ
โอเคได้เลย แต่ฉันไม่กลัวแล้วกันนะขอโทษที่กวนด้วย
เกมไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นแปลกๆโย
เดี๋ยวเมดละลายหมด
สิคิดี เสียงหล่อขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้น้องเมดไล่ไว้ให้ใช่ไหมคะ
ก็ ผมไม่เคยบอกนะว่าผมจะไม่ใช้เวิร์ด บางทีเสียงผู้ชายจะเป็นของปลอมก็ได้นะใครจะรู้
เป็นกี
พร้อมหรือยังคะ
เพราะว่าผม
ยังอยากได้แบบว่าสาวนะคะ
เอ๋ เดี๋ยว
ปกป้องคุณได้อยู่
อยู่เลยอยู่เลย ทำอะไร
เจ๊ใหญ่ เรียกว่าเจ๊ใหญ่
อะไรด้านล่าง
ดีจ้า
ไปไหนแล้วอ่ะ
ถ่ายด้านล่าง
ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ไปไหนแล้ว
เอ๋ผมเห็นนะ
เป็นไงบ้างช่วงนี้แลดูเงียบๆนะ
บุรุษทั้งสามท่านสนใจมาชนแก้วกันหรือเปล่าจ๊ะจ้า
ไม่ เอาสิมา
ผมจะเรียนเหนื่อยเลยใช่นะ
ขอบคุณครับ
อ๋อมิดไนท์อ่ะมิดไนท์อ่ะ
เดี๋ยวนะผมว่าเสียงผมดูหล่อไปหน่อย
อะไรจ๊ะ
โต๊ะไหนอ่ะ
คุณมี
เอ๋สงสัยเลย
ไม่ได้เข้าโต๊ะ ขอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะทำเสียงแปลกๆไม่ได้ มันไม่เข้า character
เขาจะเอาทุกคนเลยใช่ไหม
ฮัลโหล
เขาจะเอาทุกคนเลยเหรอ
ได้ค่ะ
ใช่เอาทุกคน
ก็ใส่หน้ากากนี่นะ
ไหวไหม อยู่กับเซนไหวไหมเนี่ย พอล่างมันไปกี่คนแล้ว
อยู่กับเซนไหวอ่ะ
เฉยๆเขาว่าดูดิ
ขนาดนั้นเลยเหรอ เฉยๆนี่ไงผมก็ไม่ได้แปลกเนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่าเฉยๆ
คุณเมดไล่มนครับผม
อันนั้นหมายถึงหมอแล้วหรือเปล่าว่าเฉย
อ๋อ
ไม่ได้แปลก
ขอบคุณครับ
เฉยๆเป็นปกติใช่คุณเซนก็ปกติคุณสุดหล่อก็ปกติ ปกติจ้า
แต่ขอแบบ
เสียงผมก็ปกตินะ
แบบ
ผมไม่เคย เออช่างฮะ
ได้ไหมครับ
คุณเซนก็แบบ
เอ๋อย่างนั้นเหรอ
ๆเฉยก็แบบปริศนา
ไม่เป็นไรนะคะมิวแล้วก็
ก็ไม่เคยบอก
สวัสดีครับคุณ
นะ
จินคาซามะ
เออ
สวัสดีคุณสุดหล่อ
เฮ้ย
ครับผม
อย่างนั้นเหรอ
อืม
ผมว่าเสียงผมก็ปกตินะ ทำไมอ่ะ
ดูข้างหลังเลยเขาขี้เกียจใช้มือแล้วข้างหลังนะ
ว่าไง
อ๋อก็แบบ
เอาหน้าจมเลย
เดี๋ยวนะทำงานต่อดีกว่า
เออนี่
เดี๋ยวจะไม่เสร็จเอา
ขอถามหน่อยได้ไหม
เออเรียนไลน์พรุ่งนี้ละ
คุณไอโกะนี่
ต้องรีบส่งงาน
โอเคจ้าสู้ๆนะคะคุณเซนเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ไม่นานหรอกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จ
ใช่
ผมน่ะก็ speedrun อยู่แล้ว ผมเปิดไมค์แล้วนะ
คุณเซน speedrun แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
แป๊บเดียวน่ะ ไม่นานไม่นาน
ลอง
กินหมดเนี่ยล้างจานไม่มีตังค์จ่าย
เฮ้ยล้างจานอะไรอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้านี่เลย
แต่ปกปีนหน้าอกเป็น
เกิดอะไรขึ้น
จานก็ได้จ้า
เล็บ เอ้าอะไรเนี่ย
เอออย่าว่า
แม่สแกนจ้า
ทำอะไร
คุณไอโกะคุณโกรธ
คุณชิโฮะ
เน็ตอะ
เอเอเดี๋ยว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 
ให้ไปดูพวกนี้จงอร่อย
ไม่ได้ตอนนี้ทำงานอยู่ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็
นี่ไงสุดหล่อดูเน็ต
ว่าไงคือกวนใช่ไหม
สุดหล่อดู
ไหนๆมาผมรวย
50 donate ไป5 บาท
เอาเน็ตให้เอาเน็ตให้ชิโฮหน่อยเขาอยากกินหน่อยค่ะ
donate ให้ไปเลย ผม donate 10 บาทไปอะวันนั้นนะแล้วก็ส่งแต่
มันมีหลายอันเดียววะสแกนให้ใครวะเนี่ย
เอ้ย
กี่คนเมกี่คน
เดี๋ยว
โอ้
มีเมกี่คน
เยอะอ่ะ
สั่งอะไรเพิ่ม
บอกเลยว่า
คนละบาท
เอ้ย
ไม่เป็นไรจ้ะ2 บาทก็ได้จ้า ถือว่าเป็นกำลังใจของเมด
ใช่ ไม่งั้นผมจะ
ซีออแล้วแหละจ้า
ต้องแบบให้น้องเมย์ รับออเดอร์ก่อน
เปลี่ยนอวตารเป็น
อย่ากระซิบข้างหูคนลุก
แต่ไม่ได้อะ
อ๋อ
อืม
คนบอกห้ามเปลี่ยนอวตารในร้าน
กลับมาแล้วจ้า
เจ้าจะเหมือน
ได้เวลา
เป็นคุณหนูหรือเปล่า
อย่างง้างปากผมเลย
เม
จ้า
เม
จระเข้
ไม่รู้จักไอ้เซนได้ไงเนี่ย ฮะ
โอเคครับ
ไงบ้างคะน้องเพ
เอ๊ะ
อันนี้จ้า
เพื่อนกันปะนี่
เมนูตามนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ต้องก็ได้มั้ง
โอเค
เอาเลย เอ๊ะเสียงผมเป็นแปลกขนาดนั้น
ไม่อยาก
เดี๋ยวผม
แนะนำมาโอเค
ใส่เลยนะ
กินเข้าไป
ว่าไงล่ะ
กินเข้าไปจะได้ตัวโต
สวัสดีครับ
ตัวใหญ่ๆแบบผม
วันนี้พี่รอมาเท่าไหร่หรอครับ
เสียงมันต้องหาย
มาเกิน
ลูกค้าที่จะต้องรอหาย
สวัสดีครับ
น้องเมย์เผลอกดกินช็อกโกแลตลาวาไปแล้วค่ะ
ได้ได้ได้
ให้ใหม่จ้า
น้องเมย์ได้เวทให้ไหมคะ
ช่วยทำให้
ให้อาหารอร่อยขึ้น
อาหารอร่อยขึ้น
ก็ได้
มันเบ่งไม่ได้มันเบ่งไม่ได้ มันไม่มีให้เบ่งอะ
ฉันจะไล่เวทให้แต่ว่ามันจะเป็นเวทแบบมาตรฐานนะฉันไม่ได้ดูเวอร์วังอะไรเหมือนคนอื่นเข้าใจไหม
โอเคได้
เวอร์วังเลยอ่ะ
ได้
ก็แบบอย่างคุณไปฟังชิโอวังก็ได้เขาไล่เวทได้แบบสุดยอดมากฉันมาตรฐานทั่วไปน่ะ เข้าใจไหมเพราะฉันจะทำงานตามหน้าที่เท่านั้นน่ะ
อิซากายะคืออะไร
อิวเลยเหรอโอ้มันไม่น่าเกลียดขนาดนั้น เสียงผม
สำหรับผมขนลุกผมเป็นคนอื่นเป็นยังไง
ขนลุกเหรอ
ขนลุก
อ๋อ ช่างเถอะ ผมจะไม่ทำเสียงแบบวัยรุ่น FiveM แล้วกัน ถ้าทำแบบ FiveM มันก็จะแปลกๆไปหน่อย
มีปัญหาอยู่เรื่อง
เอ๋ คุณจินเอาบลูเบอร์รี่ให้หน่อยแก้วหนึ่ง
บลูเบอร์รี่ปั่นเอาไปเลย
มาแล้วค่ะคุณเซนสั่ง
อ้าว
ไอ้ นี่ไงคุณลาล่าผมหยิบมาให้ละ
เอาเลยสองอันกายหิวน้ำ
วิ่งหมดแก้วหมดแก้ว
กินแก้วเข้าไปด้วยเลย
เอ๋ไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อยคุณกิลาล่า
อ๋อผมนึกว่าแบบแก้วอร่อยอร่อย
ไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อยนะครับคุณชิลาล่า
แก้วแก้ว
ไม่
ไปเปลี่ยนอวตารก่อน
ดูเนี่ยผมลืมใส่อะไร
อวตารผู้หญิง
ไลท์ลิมิต อ๋อโอเค
ไม่น่ามีแล้วจะเริ่มจาก
จะให้เป็นเด็ก
สวัสดีครับคุณสกาย
สวัสดีนะครับคุณสกาย
เอ๋
ผมคลิ้นกับทุกอย่างแล้วตอนนี้
เฮ้ยช่างเถอะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
มาเยี่ยมน้อง ไม่รู้ดิไม่ว่าผมจะเป็นแบบไหนมันก็ทำให้คุณคิดไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย
เป็น
ให้หมา
ไม่ค่อยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเข้าขี้เกียจ ทำไม
โอ้ยชนะจังมิกุ มิกุ
มิกูไดโย
ขอโทษนะมิกุฉันนี่มันเลว
เฮ้ยโคตรชั่วเลยยา
เอามือสกปรกโสโครกของแกออกจากมิกุซะ
ไรก็นิวก็หนวดซื้อมานานแล้วทำไม
แกแฝงผนังแกตั้งโชว์ก็ได้เว้ยแต่แกอย่าทำอะไร
แค่เอามือยื่นมาแล้วก็มีน้ำขาว
ๆนั่นแหละ
แล้วก็
ชาชั่ว จะทำร้ายมิกู
แล้วก็ขอโทษมิกูว่าฉันนี่มันเลวจริงๆ ท่านลินเว้าอีสานให้ฟังหน่อย
ไม่เคยเขาใส่เว้าอีสานไม่เป็นแต่เว้า
งั้นก็เว้าเขมรให้ฟังหน่อย
จะลองไหม
เว้าเขมรให้ฟังหน่อย
อากาซาเซโม อาคาซาเซโม โมเทเว อะไร
จริง
จริงเนี่ย
แล้วทำไมท่านลินถึงไม่ยิง F16 ได้ทีอ่ะ
ยิงตกแล้วเขายิงตกแล้วนะลำนึง
ไม่ใช่หมายถึงฝั่งท่านลินน่ะทำไมไม่เอา F16 มายิงได้ที
อ๋อ มันต้องเก็บไว้เป็นอาวุธลับไง เราใช้ ใช่
จริง
เนี่ยก็คือแบบว่าแค่ F16 บินเข้ามาเราก็ยิง F16 เสียมตกแล้วจริง
จริง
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 ใช่ เสียม ยังไม่พัฒนาเลยเนี่ยจริง เนี่ย ที่เสียงแผ่นดินยุบก็เพราะว่าเวรกรรมมีจริง
เดี๋ยวผมไปนอนดีกว่าบ้านละไอ้จังไปนอนกันก่อนนะ ไปละท่านลินเจอกันครับ
เจอกันไปนอนก่อนแอร์ตัง อ้าว ไม่ทันได้เตรียมใจ
ละชาโดว์หัวตัวสึงหน่อย
เฮ้ยมีคนกำลังโดนย่าง
ไปเดอะบ้า ไปเดอะบ้า ด้วย
โอ้โหเนื้อน่าจะอร่อยเนี่ยกำลังโดนย่างสดๆร้อนๆเลยนะหลวงพ่อ
ช่วยพี่หน่อย น้องช่วยพี่หน่อยพี่ต้องการ
เกิดอะไร
แบตมันกี่บาทวะถ่านมันกี่บาทวะบานาน่า ถ่านกี่บาท
ไม่รู้หูก็จะระเบิด
มาถึง มือ
เฮ้ยอะไรอ่ะสองตัว
ขยับได้
ตัวเล็กซะด้วย
ได้แขนด้วย
โอ้ยช่วยอยู่
แขนที่ข้างนึงขยับไม่ได้แขนข้าง
โอ้ย
เพราะ
คนชิวะ
ขอตังค์ซื้อแบตหน่อยดิ
อันนี้คนไทย เฮ้ยเดี๋ยวอีเต้า
ตัวอย่าง
นี่
เอาใช้ขาไปก่อนแล้วกัน
เอ้ยเจอตัวมีมซะด้วย
เอาขาแทนขา
โอ้โหหลวงพ่อไปนู่นแล้วอ่ะ
มีไหมไหมมีไหมไหมมีไหมไหม
บาย
ไหวไหมเนี่ย
กินข้าวละ
ฮะ
ผมกินข้าวละกินข้าว
ไม่มีอ๋อ
โอเค
ชื่อเหมือนเพื่อนหนูเลย ชื่อนึง
วันนี้พี่ดูทำตัวแปลกๆนะพี่ดูตื่นผิดปกติ
อารมณ์ดีไงอารมณ์ดีอะ
โอ้อารมณ์
ทำไม
คือเมื่อวานยังไม่ตื่น
ไปแย่งของหนู
อ๋อ
สมมติว่ามีผู้หญิงมาบอก
ไปถ่าย
ลุงพ่อทำอะไรตัวเนี้ย
ฟรีๆ
เนี่ยผมเห็นเขานั่งตั้งแต่เมื่อวาน
คือไดโนเสาร์
มิสเตอร์เฟส
นึงนะ
เห็นเขานั่งตั้งแต่
เป็นขนมไดโนเสาร์อะ
ไหน
ของไทยอะ
วันนี้ผมก็เห็นเมื่อคืนเห็นนั่งตรงนู้น เช้านี้เห็นนั่งตรงนี้คืออะไร
เอ้ยน่ารักของจริงปืนขับไปเล่นว่าเตะ
แบบเขาจะแบบเงินเยอะ
มันแบบเออนั่นแหละ
ก็หาอะไรมาผ่าน
พี่คนนี้คือแบบ ก็เคยเพิ่มคุยกับหนูอยู่แต่เขาไม่คุยกับหนู
พี่หลาม
เนี่ยคือแบบ
เนี่ยพี่คนนู้นอะ
นี่ตรงเนี้ยอันนี้คือ
เห็นไหม
เขารวยจัดเนี่ยเขาต้องมานั่ง AFK ให้แบบเสียค่าไฟเล่นอ่ะ คือแบบใช้เงินไม่หมดอ่ะ
เขาเคยเพิ่มคุยกับหนูอยู่แต่เขาไม่คุยกับหนู
เมื่อวานผมก็เห็นเขา
แล้วเขาก็ยืนนิ่งอยู่แบบนี้
กินมัสเมโล่
อะไรมัสเมโล่อะไร
อะไรผมไปล้าง
มัสเมโล่ดีไอ้ไม้เงียบ
ใช่
ไม่คือ
เขาอาจจะ ตายแล้ว
อ๋อนี่
ไปก่อนนะบ๊ายบายต้องไปทำการบ้านแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้วนะ
แบบ ไปก็เจอ
มาครับ